สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์ เป็นด้านฝั่งขาออก รถก็มุ่งหน้ามาจากแถวดาวคะนอง แถวประชาอุทิศนะครับ มุ่งหน้าไปทางองค์พระสมุทรเจดีย์ ก็จะพามาดูสถานีราษฎร์บูรณะ ซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายในเขตกรุงเทพมหานคร ก่อนเข้าจังหวัดสมุทรปราการ ก็อยู่ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก สถานีราษฎร์บูรณะ ตำแหน่งของสถานีก็จะอยู่ถัดจากทางด่วน ตรงแถวจุดตัดถนนสุขสวัสดิ์กับทางด่วนเฉลิมพระนคร ก็มีอาคารจอดแล้วจรริมถนนสุขสวัสดิ์สองอาคาร ซึ่งตั้งอยู่ในฝั่งขาออกหนึ่งอาคาร แล้วก็ในด้านฝั่งขาเข้าอีกหนึ่งอาคาร รองรับรถยนต์ได้ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ คัน งานก่อสร้างนะครับก็อยู่ในสัญญาที่ ห้า ช่วงดาวคะนองจนไปถึงครุใน ก่อสร้างโดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัด ภาพรวมการก่อสร้างในสัญญาที่ ห้า ณ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานโยธาก็ทำได้ สิบจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ล่าสุดนะครับ ก็ได้มีการปิดเบี่ยงจราจรชิดเกาะกลางฝั่งละหนึ่งช่องทาง มีผลทำให้การจราจรในด้านฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกเหลือสามช่องจราจร ล่าสุดหลังได้มีการรื้อย้ายสาธารณูปโภค ขุดหลุมทำฐานราก ขณะนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนการหล่อเสา ซึ่งเป็นเสาตอม่อสถานีราษฎร์บูรณะ ก็เริ่มมีให้เห็นแล้วสำหรับรูปแบบสถานีก็จะเป็นแบบยกระดับมีทางขึ้นลงสองจุด ทางขึ้นลงที่หนึ่งอยู่ในฝั่งขาออกบริเวณพื้นที่ว่างของโรงงานอุตสาหกรรม ติดคลองแจงร้อนก็จะมีบันไดธรรมดาบันไดเลื่อน แล้วก็ลิฟต์โดยสารเชื่อมต่ออาคารจอดรถ สำหรับทางขึ้นลงสองก็อยู่บนพื้นที่ว่างใกล้คลองแจงร้อน ก็จะมีบันไดธรรมดาบันไดเลื่อน แล้วก็ลิฟต์โดยสารเชื่อมกับอาคารจอดรถอยู่ในด้านฝั่งขาเข้า โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกแนวเส้นทางนะครับเริ่มจากจุดเชื่อมต่อโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่บางซื่อที่บริเวณสถานีเตาปูนโดยเปลี่ยนมาเป็นเส้นทางใต้ดินแล้วตรงเข้าถนนทหารเลี้ยวเข้าถนนสามเสนผ่านรัฐสภาแห่งใหม่ ผ่านกรมชลประทานโรงพยาบาลวชิรพยาบาลหอสมุดแห่งชาติ จากนั้นเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าถนนพระสุเมรุผ่านวัดบวรนิเวศวรวิหารแยกผ่านฟ้าเข้าถนนมหาชัยลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระปกเกล้าเข้าสู่ถนนประชาธิปกผ่านสี่แยกบ้านแขกลอดใต้วงเวียนใหญ่เข้าถนนตากสิน ลอดแยกมหาสวรรค์ จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นทางยกระดับเข้าสู่ถนนสุขสวัสดิ์และสิ้นสุดเส้นทางบริเวณครุในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการระยะทางรวมนะครับ ยี่สิบสามจุดหกสาม กิโลเมตรมีทั้งหมด สิบเจ็ด สถานีก็เป็นแบบใต้ดิน สิบ สถานี และเป็นแบบยกระดับ เจ็ด สถานี ตรงที่เป็นคล้ายๆป่ารกๆนะครับ ก็จะเป็นช่องทางเข้าออกที่สอง แล้วก็มีอาคารจอดรถจรด้วย ส่วนในด้านซ้ายนะครับที่มีรถจอดอยู่นะมีรถเขียวๆขาวๆตรงนี้จะเป็นช่องทางเข้าออกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีอาคารจอดรถจรในด้านฝั่งขาออก ปัจจุบันนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็มีรถมาจอด อยู่หน้าโรงงานอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็มีวินรถตู้ ผมก็เดินในด้านฝั่งขาออก ตอนนี้ก็มาถึงคลองแจงร้อน ตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามคลองนะครับ คลองตรงนี้ ด้านหน้าผม ก็จะเป็นถนนราษฎร์บูรณะนะ ถนนราษฎร์บูรณะก็จะอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา คนแถวนี้ก็จะเรียกว่าสายใน เพราะว่าตัวถนนนะครับ อยู่ลึกเข้าไป ติดแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนั้นไม่ค่อยมีบ้านคนเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะเป็นโรงงานต่างๆนะครับที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนมากแล้วชุมชนที่อยู่กันหนาแน่นจะอยู่ช่วงถนนสุขสวัสดิ์มากกว่า ตอนนี้ผมมายืนอยู่บนสะพานลอยนะครับบริเวณแถวซอยเข้าวัดสน ด้านซ้ายก็เป็นฝั่งขาเข้า ก็มีการเริ่มหล่อเสาให้เห็นแล้ว มีเหล็กเสริมนะครับ เสาตอม่อโผล่มาให้เห็น อีกไม่นานนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นเสาตอม่อให้เห็นสูงๆ ตรงนี้ก็เป็นเสาตอม่อนะครับ ที่อยู่บริเวณแถวปากซอยวัดสน รถเมล์ที่มาจากบริเวณทางด่วนเฉลิมพระนครนะครับ ถ้าจะกลับรถไปถนนพระรามที่สองเนี่ย ก็จะมากลับตรงวัดสน จะมีจุดกลับรถ ซ้ายเป็นรถที่มุ่งหน้าไปทางสามแยกพระประแดงนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีการหล่อเสา มีการเคลียร์พื้นที่ ก็นำมาฝากกันความคืบหน้างานก่อสร้างสถานีราษฎร์บูรณะ ซึ่งก็เป็นสถานีสุดท้ายบนถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่สนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ